ซุปตาร์พาฟิน เมื่อใบเฟิร์น พัสกรอยากลองเป็นฟู้ดสไตลิสต์เราจัดให้
เหมือนเวลาเท้าหลุดแล้วโคนแล้วครืด
พูดอย่างเงี้ยพูดจะน่ากิน
ดูเขา
เชฟฟางเชฟหนุ่มสุดฮอตมาสอนให้ได้ฟินกันทั่วหน้า
ถ้าสวยกว่าเชฟนี่ถือว่า
เดี๋ยวถอดเสื้อให้ไปเลย
โอ้
ซุปตาร์พาฟิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาพาฟินรายการที่เราเนี่ยนะคะ
ซุปตาพาฟิน
จะเชิญแขกรับเชิญมาเพื่อสานฝันให้เขาว่าเขาชอบทำอาชีพอะไรแล้วไม่เคยได้ทำเราก็ใจก็ทำ
ใช่ อุ้ยแล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะฮะ 9:30 นทางช่อง GMM25 เราต้องมาเจอกันอย่างที่บอกว่าอาชีพนะฮะที่รายการเรานำเสนอเนี่ยมีประโยชน์นะ
ใช่
เราต้องเจาะลึกรู้ลึกเลยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าแขกรับเชิญที่มาในวันนี้เป็นผู้หญิงเก่ง
โอ้ย
เก่งปะ
<laughs> เป็นน้องๆพวกเรานี่แหละ
ใช่
ก่อนหน้านี้เขาเคยมานี่ไงเป็นพิธีกรรับเชิญแทนคุณนะตอนที่คุณไปรับจ็อบมาหรือไปแถลงข่าวอะไรก็ไม่รู้ว่า
อุ๊ย ไม่วันนั้นรับคิวชน
อ๋อคิวชน
รับคิวซ้อน
มีรับคิวซอนด้วยนะ นั่นคือน้องใบเฟิร์น พัสกรนั่นเองค่ะ
นี่เขาเนี่ยสวยนะเพราะเขามีประเด็นดราม่ากับผู้ชายเยอะมาก
เยอะมากนะฮะตอนนี้เขาก็มีประเด็นกับนี่เลยนิกกี้
นิกกี้แจ็คแฟนฉันก่อนหน้านี้
อุ้ย แล้วก็จะมีเรื่องของแฟน ที่จะต้องเจาะลึกว่ามีแฟนหรือยัง
มาเร็ว
กลับมาช่วงที่2ของเรานะฮะ
ไม่ได้ไปไหนเลยจ้ากลับมาอะไรเออ
ค่ะ อยู่ใครคะคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ใบเฟิร์นหรือเฟิร์นก็ไม่รู้ว่าจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ได้หมดอยากเรียกอะไรก็เรียกกันแล้วแต
ไม่ได้เธอเป็นน้องฉันเรียกเฟิร์น
่ ไม่เชื่อจ้า
วันนี้ถือว่าเป็นก่อนหน้านี้เป็นพิธีกร
ใช่มาเป็นพิธีกรมาแย่งงานดิฉัน
ไม่ใช่เลยจ้ะคุณต้องขอบคุณดิฉันจ้ะฉันมาช่วยเหลือคุณอบอุ้ม
อ๋อฉันไม่ว่าง
คุณไม่
อุ้มชู
เขาต้องขอบคุณคุณเหรอ
ทำไมเป็นคนที่เจอดราม่าเยอะอ่ะ
เรื่องอะไม่ได้มีอะไรเลยเวลามีดราม่าอย่างล่าสุดดราม่าที่มีดราม่ากับแจ็คก็คือช่วงวันเกิดแต่ว่าก็ได้ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วว่าเรื่องราวมันร้อยเรียงมายังไงบ้าง
เพื่อนแกล้งกันแค่นั้นเองไม่มีอะไรแล้วประเด็นนิกกี้อะไรยัง
ถูก
อุ๊ย
ไง
โอ้ฉันอยากตาย
เราหึงเขาใช่ไหมที่เขาแบบว่ามีข่าวกับก้อย
ในใจเราก็รู้สึกนิดๆรู้สึกวูบวูบวาบแบบหวั่นใจหึงเขาคือคนก็เข้าใจว่าอย่างนั้น
เข้าใจว่าอย่างนั้นน่ะ
จริงๆแล้วหึงเหรอหึงไหมหึงไหม
แต่ว่า พี่ย่าเฟิร์นไม่รู้คนอื่นมีไหมแต่เฟิร์นจะมี moment ที่แบบรำคาญบล็อกแม่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบที่แบบรำคาญบล็อกแม่งละ
แต่พอหายปุ๊บก็เดี๋ยวกลับมา
งอนแป๊บนึงอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยมันจะ feel เนี้ย
คนก็เลยจับประเด็น
ถูกว่าแบบแล้วมันประจวบเหมาะตรงที่ว่าเขาไปพูดกับสื่อกับรายการทีวีหลายๆรายการว่าเนี่ยผมอ่ะกำลัง ซุ่มจีบคนคนนึงอยู่แต่เฟิร์นไม่รู้เป็นอะไรบล็อกผมเข้าใจไหมมัน
อ๋อ
นี่เป็น
ต่อ
อ๋อมันก็เลย
ประเด็น
กันซึ่งอีบล็อกเนี่ยบล็อกก่อนที่กูจะรู้เรื่องมึงจีบอีก
ต่อ เออ
ก็เลยแบบเป็นเรื่องเป็นราวว่าแบบว่าเราไปนู่นนั่นนี่เขาอะไรอย่างเงี้ยจริงนะหวานใจนิดนึงเสียใจก็คนกำลังคนรักอะคนมันรักอะ
แต่ก็คือเป็นเพื่อน ก็ยังเป็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็น <laughs> อะไรคือเรื่องจริงเดี๋ยวขอแยกแยะก่อน เวลาฟังต้องแยกแยะอะไรคือจริงอะไรคือไม่จริง
คนมันรักอะมันอกหักอะมันเสียใจ
จ้าจ้าดาดา
จะ
จ้าจ้า
ไม่เอาจะไม่อยากเต้นกับเธอ
คนมันรักไงคนมันรักไง
มันบางทีอะการที่เราบล็อกอะจริงๆแล้วเราไม่ได้บล็อกแบบว่าโกรธเกลียด
อืม
ปรึกษามี
อืม
เรื่องอะไร
ทำไมคะ
ไม่ว่าจะชอบใครไม่ชอบใครไม่เคยบล็อก
มี
เอาไว้ส่องเอาไว้ส่อง เดี๋ยวเฟิร์นถามหน่อยแล้วเวลาที่แบบเราเจอคอมเมนต์แรงๆอ่ะเรารู้สึกอะไรบ้างไหมมีแอบร้องไห้
จ้ะ โอ้ยไม่มีร้องไห้เลย
ซีเรียสไหม
จะฟ้องมา
ฟ้องพ่อประจำป้า
ฟ้องพ่อเอางี้อยากบอกอะไรกับคนที่แบบชอบคอมเมนต์กันแรงๆ
ไม่
อืมใช่
ไม่ได้แบบ นึกถึงใจเขาใจเรา
นักเลงคีย์บอร์ด
อยากจะฝากนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณทำแบบนี้ไปแล้วมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ดีหรอกมันไม่ได้ดีต่อทุก ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ทั้งคนคนนั้นก็อยากจะฝากนิดนึงว่าทำอะไรก็ขอให้อยู่ในขอบเขตกันด้วย
เนอะคนเดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะแบบมาถึงหน้าบ้านเราได้เลยอย่างเงี้ย
อืม ใช่
คอมเมนต์ต่างๆ
แล้วบ้านพี่เอกกี้ก็คือไปง่ายมากเดี๋ยวเฟิร์นจะส่ง location ให้
ไม่ต้องมาถึงบ้านเอาแค่ในไอจีก็พอ
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
นี่เอาเรื่องความรักบ้างดีกว่าเฟิ
โอ้ย
ร์นนะ
เรื่องนี้เลยอะต้องบลูเบอรี่เลยนี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
จีบหมีหน่อย บลูเบอรี่จ้ะ
เรียกถูกแล้วไม่ค่อยมั่นใจ
บลูเบอรี
แล้ว
เรื่อง
่
ก็กินของหวาน
ความรัก ตอนนี้เป็นโสดนานหรือยัง
ตอนนี้หรอมีคุยค่ะมีคุย
เขามีนานแล้วเขาไม่ได้โสดนะพี่เอกกี
เราก็
อีย่
้
ตะล่อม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 
า
เอาตะลอม
ตะล่อม
ตะล่อมตะล่อม
ดูซิว่าเขาจะโกหกเราหรือเปล่า
ไม่โกอยู่แล้ว
อุ้ยถึงขั้น
ด้วยความผ่านอะไรมาเยอะมากไม่ได้ถึงเยอะมากหรอกแต่ว่าด้วยความแบบว่าเราก็เจออะไรหลากหลายรูปแบบมา
อืม
จากชีวิตที่แบบว่าอยากมีลูกอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวมันกลับกลายเป็นว่าพอมาอายุเท่านี้รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ plan
อืม
เพราะเคย plan แล้วเรารู้สึกว่าพอมันไม่ได้เป็นอย่างที่ plan น่ะเราก็อาจจะ fail นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่าฮะ
อืม
รู้สึกว่าอะไรมันจะเป็นไปก็ให้มันเป็นไปเราอยากคุยกับใครเราก็คุยเราอยากใช้ชีวิตกับใครเราก็ใช้เราไม่อยากใช้ชีวิตกับใครเราก็ไม่ใช้
แล้วคนที่เราคุยด้วยอ่ะพอเรามามีข่าวกับนิกกี้ว่างอนนิกกี้ที่เขาไปจีบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขามีรู้สึกบ้างไหม
เขาไม่เป็นไรเลยอ่ะแบบว่า
เขาเป็นใครอ่ะ
คุณ
<laughs>
เขาไม่
อุ๊ยทำไมกูตกใจอ่ะ อ๋อ
ได้แบบว่า
ใช่คนที่เป็นข่าวตอนนั้นนะเปล่ายังคนเดิมอยู่เปล่าอ่ะ
ก็คุยหลายคนอยู่คุยหลายคนอยู
อ่าเอาจริง่
เขาเป็นใคร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูรูปเอาไว้พร้อมแล้วค่อยเปิดตัว
ไม่ ได้คือ
แต่เราเป็นกำลังใจให้
อุ้ยขอบคุณมาก ดีใจ
แต่ขอบคุณไม่จริงใจอ่ะแล้วจริงหรือเปล่าที่คุณพ่อแบบชอบลูกเขยรวยๆอ่ะ
กำลังใจเรื่อง จริงจริง
อันนี้เรื่องจริง
แล้วทำไงอ่ะ
เนี่ยตะขิดอะไรเนี่ยเอามาพี่ยาแบบพี่ยาดิบอกโอ้ โห ไม่ว่า
แน่ใจเอาแบบพี่แน่ใจ
บอกว่าโอ้ไปนั่งคุยกับพี่ยาไป ก็เขาเมื่อก่อนมากกว่าเมื่อก่อนที่เขาจะชอบพูดติดตลกว่าแบบว่าอยากให้เฟิร์นนะมีแฟนรวยซึ่ง
อ่า
พอผ่านเรื่องราวบางทีก็มีคนที่เข้าใจบ้างบางทีก็มีคนที่ไม่เข้าใจบ้างคนที่เข้าใจก็มองว่าเป็นเรื่องตลกไปแต่คนที่ไม่เข้าใจก็แบบมึงขายลูกกินหรอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย้แต่มุมของป๊าเขาก็แค่มองว่าเขามีลูกสาวคนเดียวเขาก็อยากให้ลูกอะสบายแค่นั้นคิดแค่นั้น
อืม โอ อืม เออห่วงลูกสาว
แล้วความห่วงล่ะ
ห่วง
ระดับสูง0ไป10อยู่
เออ
โอ้
ระดับไหน
ถึงหนึ่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าเป็นตอนนี้นะ
แต่ถ้าไปแต่ก่อนคือ
จริงเหรอ
ถ้าเมื่อก่อนคือห่วงคือ
ห่วง
เดี๋ยวนี้
ยอมรับว่าห่วงตอนนี้เขามันโตแล้ว
เลย
น้อยแล้ว
แล้วมันก็ไม่ได้แบบเขาก็ไม่ได้มาอะไรในชีวิตเท่าไหร่แล้ว
นี่ได้ข่าวว่าคุณชอบซื้อเครื่องครัวเหรอคะ
อะไร
ใช่ค่ะคือตอนแรกก็ไม่รู้ตัวพี่ย่าไม่รู้ตัวว่าเราเป็นคนชอบซื้อเครื่องครัว
ทำไมอะไม่รู้
เออ
เพื่อนจะชอบจับสังเกตว่ามึงซื้อหม้ออีกแล้วเหรอ ล่าสุดก็เพิ่งซื้อไป
เออ
ซื้อช้อนอีกแล้วเหรอ
อย่างซื้อพวกนี้เนี่ยเอาไปเก็บหรือเอาไปใช้
เอาไปใช้
ชอบทำกับข้าวป้าถึงซื้อ
ชอบทำกับข้าวด้วย
แล้วทำให้ใครกินบ้าง
นึก อ่ะให้จิบน้ำก่อนเพราะว่าเวลาคนโกหกจะหิวน้ำ
เสียงแหบไปหมดละ ไม่แต่จริงๆแล้วเฟิร์นอะชอบเอาเพื่อนอะมาแบบทำ
โรแมนติก
จอย
กับข้าวเดี๋ยวก็ทำยำชอบเดี๋ยวก็นึกอะไรออกก็จะทำอันนั้น
คุณละปูทานมาถึงขนาดนี้นะนั่นแสดงว่าความฝันของคุณนั้นคือ
เป็นหมอเป็นหมอเป็นหมอจ้าฉัน อยากเป็น แพทย์
ไม่เคยเสียใจเลยอะส่งไป นิดนึงก็เอา
เอ้าสรุปจะเป็นหมอแล้วมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ไม่ใช
แล้วจะปูทางเรื่องเค่รื่องครัวทำไมอะ
ก็อย่างที่บอกไงว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวไม่เคยออกมาเรารู้สึกว่าไม่ได้แบบไม่ได้มี skill ด้านการตกแต่งให้มันสวยงามแบบเนี้ย
อยากจะทำให้อาหารหน้าตาดูดีน่ากินใช่ไหม
Decorate
อร่อยด้วยแล้วก็สวยด้วย
เออ
วันนี้นะคะเราก็เลยมีเชฟหนุ่มหล่อล่ำบึก
โอ้ย
เห็นแล้ว
ทำไมไม่บอกแต่แรกอ่ะ
โอ้ยปลดกระดุมว่ะ
อยากเตะตัดขาพูดตรง
เอางี้เชฟรอแล้วค่ะคุณสองคน
ได้จ้ะ
โอ้ย
พร้อมยังคะ
ทำไมให้เชฟรออ่ะ
ก็นั่นน่ะสิไปเจอกับเชฟเลยไหม
ไปไหน ได้เลยค่ะพี่ย่า
เชฟฟาง ณัฐพงศ์ค่ะ แต่วันนี้คือเชฟฟางอ่ะจะมาสอนการเป็นฟู้ดสไตลิสต์ให้
เขาเรียกว่า
ฮะ
กับ
food stylist ใช่ไหมพี่ย่า
ใช่กับใบเฟิร์นใช่ไหมคะ
หนูชอบทำกับข้าวแต่ว่าหนูทำกับข้าวไม่สวย
จริงๆ มันคนละอาชีพกันนะพี่ food stylist กับการเป็นเชฟอะเพราะว่ามันเหมือนแบบว่า
อ่า
food stylist เขาจะเป็นแบบว่าออกแบบจานใช่ไหมฮะแล้วก็มีแบบอาจจะเวลาที่เราถ่ายรูปอาหารหรืออย่างเงี้ยจะมีเทคนิคการตกแต่งให้แบบมัน
อ่า ครับ
อ๋อ
สวยนะมันนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ
แปลว่าคนที่เป็น food stylist จำเป็นต้องทำกับข้าวเป็นไหมคะ
ควรครับเพราะสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่ใส่บนจานมันควรจะมาจากอาหารที่เราทำ
แล้วต้องเรียนไหมคะการเป็นฟู้ดสไตลิสต์เนี่ย
ฟังไม่ได้เรียนมาครับเพราะว่าฟังเรียนเป็นเชฟทำอาหารมาแต่สุดท้ายแล้วอะยังไงอาชีพนี้มันก็ต้องทำเพราะว่าอาหารสวยมันก็เขาเรียกว่าอะไรคนเรากินด้วยตาก่อนใช่ไหมฮะถ้าอาหารไม่สวยขึ้นมาก็เรียกว่าแพ้เขาอะ
อืม
อืม
ผมมันต้องพกจานไปไหนเองนะแต่วันนี้ลืมพี่เชื่อไหมเพราะว่าจะมาใช้จานเขา
พกจานมาด้วยเหรอ
เฮ้ย
พกจานมาด้วยเหรอ
เฮ้ย
ยังร้องเพลง
ไม่เป็นไรไม่โดนลิขสิทธิ์เพราะว่า
วันนี้ลืมพกมาพี่
พกจาน
เพลงเขาชื่อพกเมียนี่พกจานไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ร้องได้
แล้วอย่างเงี้ยเมนูอาหารมีไหมคะว่าเมนูอาหารอะไรที่มันจัดให้สวยยากอ่ะ
พวกซุปยากมากครับเพราะว่ามันจมน้ำมันต้อง
เออจริง ให้เขาใส่ห่วงยางได้ไหมฮะ
ให้ เจอพี่เอกทีไรทุกทีเลยพี่เนาะ
ทำไมอยากถีบอยากถีบอยากถีบ
ไม่ได้พูดนะพี่
อ๋อ
วันนี้เชฟฟางเตรียมเมนูอะไรมาทำคะ
สเต็กแซลมอนหนึ่งอันครับเล็กอันนึงเป็นสลัดสตรอเบอรี่ครับ
อุ้ย
เลิศ
สอนเฟิร์นด้วย
ได้
เนาะ
สอนให้หนูทำให้ได้นะเชฟถ้าวันนี้หนูทำไม่ได้เชฟไม่ต้องกลับบ้าน
ครับ
อุ้ย ขอให้ทำไม่ได้
แต่พี่เอกกี้คือไปตั้งแต่ต้นเลยนะ
ไม่ฉันจะอยู่
อ๋อเหรอ
เชฟอยู่เชฟจนเชฟทำให้ได้
อุ้ย
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะให้ใบเฟิร์นปฏิบัติภารกิจโดยการที่เชฟฟางเนี่ย
ได้ค่ะ
สอนหน่อย
ทำเมนู2 เมนู
ครับ
แล้วมี1เมนูที่ใบเฟิร์นจะต้องเลียนแบบให้สวยเท่าเชฟฟางทำ
จัดวาง
ถ้าสวยกว่าเชฟนี่เชฟจะเศร้าไหมหรือว่าจะ
โอเคไหม
เดี๋ยวถอดเสื้อให้ไปเลย
โอ
เลิกทำแบบ
เนี่ย้เฟิร์นไม่ได้ดีใจแต่คนนั้นดีใจ
ไม่อาจจะต้องทำจริง
อ๋อข้างในเสื้อมีอะไรเปล่า
หรอ
ๆข้างในเสื้ออีกตัวหนึ่งพี่
ไม่ดีไม่งาม
มาพี่เริ่มทำดีกว่ามา
เชิญเชฟฟางเริ่มได้เลยค่ะ
ครับเริ่มเลยนะฮะเดี๋ยวแรกเราทำสลัดก่อนครับเมื่อกี้บอกว่าทำสลัดสตรอเบอรี่เนาะ เวลาทำเนี่ย
เป็นอะไรอะ
อันเนี้ย หลายคนชอบแบบ
ยังไงเชฟ
เขาเรียกหลายร้านนะผมว่าแบบชอบใส่มาทั้งอันอย่างเงี้ย
เออ
เวลามันกินยากใช่ไหมฮะจริงๆ
ใช่
ก็เล็กๆใช่ไหมฮะ
แล้วอ่ะเขาฮะให้ฉีกเป็น bite size
เป็นคำ
ใช่แล้วก็ไอ้ก้านเนี่ยถ้าทำแบบ
เออว่า
fine dining นะเขาไม่ใส่นะฮะ
เชฟแล้วถ้ามันแบบไม่เท่ากันน่ะ
อาหารมันคือศิลปะครับไม่เท่ากันได้ฮะ
ไม่ใช่เธอต้องเอาไม้ไม่ทัดมาวัดผักหรือไงฮะให้มันเท่ากันน่ะ
ทำไมแขกรับเชิญคนอื่นเขาโดนขนาดนี้ไหมแขกรับเชิญคนอื่นเขากดดัน
ก็คำถามเธอมันยวนยวน
ก็เป็นผู้หญิงไงมันก็อย่างนี้แหละ
ยวน ก็คนอะไรจะจีบผักให้เท่ากันเธอก็ไม้มันทัดมาวัดสิ
อ้าวฉันจะไม่รู้เหรอทีแม่เธอต้มรังนกอ่ะยังเห็นเท่ากันทุกกระปุกเลย
เธอมันไม่เท่ากันจ้ะ นี่คือ step ต่อไป
นี่เหรอแค่นี้เหรอ
อย่างนี้นี่คือแค่แค่นั้นแหละก็คืออยากจะราดให้มันเป็นชั้นหนึ่งจะได้เห็นแบบผลไม้ชัดๆอีกชั้นหนึ่งนะ
อ๋อเวลาราดก็คือเอาช้อนมาแซกช็อกแซกอย่างนี้
เราก็ ใช่แล้วก็พยายามให้สีมันตัดๆกันครับจริงๆชีวิตเราเนี่ยนะมันไม่ยากครับถ้ามีดอกไม้นะฮะใส่ไปสุดท้ายก็
แล้วชีวิตเชฟยากไหม
สวยแล้ว ยากตลอดเลยทำไมก็ไม่รู้อะไรเนี่ย
โอ้ยเอ็นดู
เอ้ย
แต่แค่นี้แหละครับอีกจานหนึ่ง
อันนี้เป็น
เป็นอะไร
ทำไอ้นี่นะฮะ
สเต็กแซลมอน
ฮะ
อันนี้เป็นแซลมอนสเต็กนะครับ
นะคะ
อันนี้คือเอามันบดวางไว้ก่อนแล้วก็
ใช่แล้วก็มาบี้สักนิดนึงนะครับใช่
ปาดมาหน่อย ถ้าสมมุติว่าเฟิร์นอะเอาการจัดจานสวยๆเงี้ยแล้วก็แบบไป
จ้ะ
adapt กับอาหารป่าในครัวลุงลงเงี้ยเชฟว่า work มา
โอ้ทำได้สบายมาก
นี่ก็เป็นเมนูที่เชฟตั้งใจทำขึ้นมาให้เป็นตัวอย่างของเฟิร์นนะครับ ดูไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ
เสร็จแล้ว
สวยอ่ะ
เลิศ
ตาเธอ
น่ากินเลยอ่ะ
เมนูชื่อว่าอะไรฮะ
สลัดสตรอเบอรี่ฮะถ้าเฟิร์นทำเกิดของเชฟอะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ถอดเสื้อให้เลยจริงๆ
เนี่ยเชฟพูดคำว่าถอดเสื้อหลายรอบแล้วอะ
แจ็คเก็ตด้านนอกครับ
เนี่ยเชฟทำมาให้เราใช่ไหม
นี่ดูเป็นจริงๆนะเนี่ยดูแบบเคยทำอาหารบ่อยใช่ไหมฮะ
บ่อยมากครับเชฟ
ทำไมเราต้องวางแบบ วางหงายอะฮะ
จะได้เห็นไงใช่ไหมเชฟ
เห็นลวดลายหน่อยพี่
วางคว่ำสลับได้ไหม
ได้
3 อันเชฟสอนแล้ว 3 อัน
วางความสับก็สวยเหมือนกันพี่
เออนะบอกสลับได้เว้ย
ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ใช่พี่นะเชฟแบบไม่ต้องมายุ่ง
อ๋อต้องเป็นแบบ ไม่เยอะไม่เยอะเอาเยิ้มๆ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เลอะเลอะเลอะ
เท่านั้น เดี๋ยวค่อยเช็ดลูก
คุณต้องเร็วมันฟีบหมดแล้ว
ว้ายจะบีบแล้วแล้ว
คุณต้องรีบค่ะ โอ้ยดอกใหญ่มาก
เฮ้ยดอกเดียวพอเพราะเด็ดแล้วจ้ะ
ไม่ต้องยุ่งจ้ะ
เขาเด็ดของเขาแล้วจ้ะเธอ
ไม่ว่าพี่
โอ้โห
ธรรมชันค่ะ
เชฟฟางทำไม่นานแล้วมันก็เลยแฟบลงไป
ใช่
ค่ะ
เชฟเฟิร์นก็เพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้ก็ยังฟูอยู่
ค่ะ
ถูกเชฟเฟิร์นฟูนาน
เชฟฟางวิจารณ์หน่อยฮะ
ครับอันนี้เหรอฮะ
ใช่สิฮะ
โอ้เต็ม10 เลยพี่ลูกศิษย์คนนี้ภูมิใจ
เอาเฟิร์น
จริงว่า
จริงปะเนี่ย
จริงพี่โอ้โห
เขามีความละเมียดละไมเนอะ
เอา
ใช่พี่แค่ฉีกผักก็ให้10แล้วอะเนาะ
นะแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ยากเท่าไหร่ที่เชฟไปทำอ่ะแต่ถ้าอันเนี้ยคิดว่าน่าจะทำไม่ได้ไม่สวยเท่าเชฟหรอก
ไม่ อันที่ยากคืออันนี้
สามารถบี้มันบดได้ขนาดนี้ไหม
เออลองบี้ดูสักทีหนึ่งอ่ะ
ลองซิลองบี้
ได้พี่คือแบบ
ความละเมียดละไมอ่ะ
เป็น
กุลสตรีอ่ะ
เหมือนเวลาเท้าหลุดแล้วโคนแล้วครืด
พูดอย่างเงี้ยพูดซะน่ากินจริง
ดูเขา
ดูเฟิร์นมั่นใจที่จะเอาชนะเชฟฟางให้ได้เลยนะครับ สงสัยอยากได้เสื้อเชฟฟางกลับบ้านแน่ๆ
แค่ดูก็รู้แล้วสวยจริงสวยจริงพี่
เฮ้ยสวยนะ
แอบให้เชฟ
มีแววเธอมีแววอ่ะ ผ่านไหมฮะ
มานะ
อ้าวเชฟต้องทำอะไรคะเชฟต้องทำอะไรคะ
ผ่าน ถอดเสื้อ
เอาจริงไหมเนี่ย
ถอดเสื้อ
แหมพี่
ถอดเสื้อเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนทักท้วงนะนี่
มีเสื้อข้างในอีกนะถอดไปก็โทษนะ
ถ้าเอาราคาของคุณพี่ไงคะเนื้อคุณพี่ต้องการ
อ่ะถือว่าผ่านก็โอเคแล้ว
ครับ
เก่งมา
ถือว่าผ่านก็โอเคแล้ว
ก
ดีมากเลยอ่ะขอบคุณเชฟฟางเนอะ
ดีฮะดีฮะ
เชฟ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
คะขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะใบเฟิร์น
ขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเชฟขอบคุณนะ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเชฟฟางนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการซุปตาพาฟินแล้วนะคะกลับมาเจอกันวันอาทิตย์
ับ
9:30 นทาง GMM25
ใช่แล้วนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนเนอะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่
ค่
สวัสดีคร
ะ
ั
ะ
บ
มาลองทำอาชีพฟู้ดสไตลิสต์ก็สนุกมากๆ คือจริงๆแล้วพื้นฐานเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว นอกเหนือจากการ เป็นพิธีกรเป็นนักแสดงแล้วเนี่ย การทำอาหารก็เป็นอีกสิ่งที่ชอบมากๆ แล้วถ้าใครสนใจเรื่องอาชีพนี้ก็ศึกษากันเยอะๆ แล้วก็ทุกคนเป็นได้แน่นอนค่ะ